เจริญธรรมสำนึกดีครับ ผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับ ผมสหาย Panitarn Wasinpoksub หรือสหายเตอร์นะครับ เย็นนี้สหายเตอร์ มาหาอะไรเย็นๆกินกันนะครับ สหายเตอร์ก็เดินทางมาถึงร้านปีก้าชาเฟ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถามครับ ที่นี่มีกาแฟขายไหมครับ ไม่มีนะ มีเมนูอะไรบ้าง
ชานมไข่มุกชาเขียวชาไทยโกโก้
ชานมไข่มุก ชาไทย ชาเขียวโกโก้นะครับ ลำพังสหายเตอร์เลือกเอ่อ อิตาเลียนโซดาประเภทบลูฮาวายโซดานะครับ ในราคาแก้วละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ท่านผู้ชม จากนั้นเราก็นั่งรอนะครับ ท่านผู้ชม สหายเตอร์ก็ได้มาแล้วนะครับ อิตาเลียนโซดาบลูฮาวายโซดาในราคาแก้วละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ เยี่ยมจริงๆนะครับ ร้าน ปีก้าชาเฟ่ อยู่ตรงข้ามเซเว่นเจ็ดเสมียน ตำบลเจ็ดเสมียน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ แวะเข้ามากันเยอะๆนะครับ ร้านเปิดทุกๆตอนเย็นนะครับ เจริญธรรมสำนึกดีครับ